ตอนที่19แต่งงาน เสียงดนตรีบรรเลงโห่ร้องของขบวนขันหมากแห่มาจากปากซอย ถึงแม้ว่าบ้านจะติดกันแค่คืบ แต่ก็ต้องปิดซอยแห่ขันหมาก เพราะว่ามันเป็นงานช้างงานใหญ่ของตำบล แขกเหรื่อสวมใส่เสื้อผ้าสีแดงเขียว ตามสีที่ป๋อและจ้านชอบมาร่วมงานกันคับคั่ง น้าเขียวดื่มไปหนึ่งกรึบก็คึกคัก เต้นอยู่หน้าขบวนขันหมากจนฝุ่นตลบ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของป๋อทั้งเต้นทั้งแบกต้นกล้วยต้นอ้อยสนุกสนานชื่นบาน อีป๋อสวมเสื้อราชปะแตนสีขาวสะอาดตา กับโจงกระเบนสีทอง หล่อมากเสียจนสาวน้อยสาวใหญ่พากันอิจฉาเจ้าสาวอย่างเซียวจ้านกันทั้งตำบล จังแม่นเพิ่นหล่อเนาะ อยากได้เป็นผัวเด้ เมียเพิ่นก็งามหลาย เสียงสาววัยรุ่นกลุ่มใหญ่หัวเราะคิกคัก กระซิบกระซาบกันเมื่อเห็นเจ้าบ่าวสุดหล่อเหลา หน้าขาวปัดผมเป๋ เซ็ตทรงเรียบกริบยืนเด่นอยู่ในขบวน วันนี้วันดี ยายสวยสวมเสื้อผ้าไหมกับซิ่นตีนจกสีแดงทั้งชุด ใส่ทองหยองหลายตัง แกยิ้มหน้าบานปานกระด้ง ยาย เจ้าคือมาแต่งคักแท้ ทองหยองนั่นบ่ย่านหายติ เสียงชาวบ้านแซวยายสวยยายแท้ๆของป๋อ บ่ หลานข่อยแต่งงานทั้งที่เรื่องหนาใหญ่ย่อมกันได้ที่ใด หัวเราะแล้วก็ตอบไปแบบนั้นตามฉบับยายสวย พ่อแม่ของป๋อก็เข้ามาอยู่ในขบวนด้วย ต่างก็แต่งตัวสมฐานะ เศรษฐีนา200กว่าไร่ไม่น้อยหน้าใครเช่นกัน ทั้งตระกูลก็รื่นเริงกันอย่างที่สุด กลองยาว เสียงแคน และดนตรีต่างๆบรรเลงจนดังคับซอย ฝั่งเจ้าสาว เซียวจ้านแต่งกายด้วยชุดไหมสีแดงสด แต่งหน้าอ่อนๆ ทำให้ดูสวยและโดดเด่นอย่างมาก ผิวพรรณที่ขาวเกลี้ยงเนียนของเซียวจ้าน สวยกว่าผู้หญิงทั่วไปเสียอีก ป๋อตาถึงจริงๆ บ้านเจ้าสาวกางเต็นท์โต๊ะจีน99โต๊ะ มีลาบลู่ หมูไก่ จัดเลี้ยงอลังการ ม้า จ้านตื่นเต้น เซียวจ้านที่นั่งอยู่ในห้องแต่งตัวกล่าวขึ้นกับผู้เป็นแม่ที่ช่วยแต่งตัวให้ลูกชายสุดที่รัก วันนี้วันดีนะลูก ยิ้มแล้วก็มีความสุข อย่าไปกังวล ครับ มากอดหน่อยสิ รักมาที่สุด กอดผู้เป็นแม่จนชื่นใจก็ผุดลุกผุดนั่ง เที่ยวไปส่องหน้าต่างรอเวลา เมื่อเจ้าบ่าวมาถึง เพื่อนและญาติฝั่งจ้านก็กั้นประตูเงินประตูทองอยู่หลายด่าน แกล้งเจ้าบ่าวกันสารพัด เจ้าต้องวิดพื้นก่อน10 เทื่อ อ่ะ จากนั้นเจ้าก็ต้องร้องเพลง แล้วก็เต้นนำ กว่าจะผ่านมาครบทุกด่าน นอกจากจะเสียไปหลายซองก็ยังเสียแรงไปหลายยก จนเหงื่อซึมไรผมกันเลยทีเดียว เมื่อผ่านเข้ามาแล้วก็ถึงเวลาพาเจ้าสาวออกมานั่งเคียงคู่ มีหมอนฟักทองวางคลุมด้วยผ้าลายลูกไม้สวยงาม ทั้งคู่นั่งเคียงข้างกันให้หมอทำขวัญทำพิธีสู่ขวัญ พาขวัญนั้นก็ตกแต่งและทำด้วยใบตอง ดอกพุดจับจีบสวยงามด้วยฝีมือผู้เฒ่าผู้แก่ ได้สายสิญจน์เตรียมผูกแขนขาวสะอาดตา เสียงหมอทำขวัญร้องเรียกมาเด้อขวัญเอ้ย สู่ขวัญตามประเพณีใช้เวลานานพอสมควร แปลกที่เซียวจ้านไม่ค่อยยุกยิกเหมือนคราที่เรียกขวัญตอนหลงป่า จวบจนถึงเวลาป้อนไข่ พ่อหมอก็ตัดไข่ออกเป็นสองซีกด้วยเส้นด้าย แล้วให้ผู้อาวุโสมาป้อนทั้งสองคน เซียวจ้านก็กระซิบถาม ป๋อ เขาไม่อยากกินไข่อ่ะ กินไปโลด ถึงบ่มัก คืนนี้เจ้าก็ต้องกินอยู่ดี บ้า มันคนละไข่ คนตัวบางนั่นหยิกป๋อไปหนึ่งที แล้วก็รับไข่ที่มีผู้ป้อนให้ ทั้งสองกินไข่ร่วมกัน จากนั้นญาติพี่น้องแขกเหรื่อก็พากันทยอยผูกข้อมือ อวยพรบ่าวสาว ว่ากันว่าแต่งงานมันก็ต้องมีประโยคนี้ จูบเลย จูบเลย เสียงเชียร์กันดังลั่น มีหรือที่ป๋อจะพลาด แต่ทว่า จุ๊บ เซียวจ้านชิงจูบไปก่อนซะแล้ว ทำให้คนทั้งงานตะลึงงัน แล้วป๋อก็หอมแก้มคืนแบบเขินๆ พิธีเสร็จสิ้นเป็นอันจบงาน เหลือแต่ส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าหอ จริงๆทำพิธีส่งตัวไปแล้ว แต่ของจริงมันต้องอยู่ตอนค่ำต่างหาก ทั้งป๋อและจ้านก็ผลัดกันอาบน้ำอาบท่า เจ้าเมื่อยบอมานี่มา ป๋อที่นั่งอยู่บนเตียงอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว เรียกภรรยาหมาดๆมาหา จ้านที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็เดินเข้ามานั่งใกล้ๆ มือเล็กนั้นถือผ้าเช็ดผมไปด้วย ก็เหนื่อยนิดหน่อยนะ แล้วป๋อล่ะ เหนื่อย แต่ว่าหายแล้ว เห็นหน้าเมียก็หายเลย ป๋อหยอดคำหวานแล้วก็ดึงผ้าเช็ดผมให้ภรรยาเบาๆ ขอบคุณนะ ที่ทำให้จ้านมีวันนี้ จ้านรักป๋อมากนะ ครับ ข่อยก็ฮักเจ้า ฮักหลาย สิดูแลเจ้าอย่างดี แล้วก็สิฮักไปจนวันตาย แล้วคืนนี้ป๋อจะ แล้วแต่เจ้าเลย ถ้าเจ้าเมื่อยข่อยก็สิบ่กวน พักผ่อน คนตัวเล็กค่อยๆนอนลงซุกที่อกของสามี ยิ้มกริ่มอย่างมีความสุข ป๋อ ถ้าเกิดว่าทำเหมือนที่กองฟางวันนั้นน่ะ ทำสักหน่อยก็ได้ บ่ มันบ่ได้เฮ็ดแค่นั้นนะติ แล้วมันต้องทำอะไรหรอ ตอนที่ 20 เข้าหอป้อนไข่ ตอนนี้จะไม่ได้อ่านทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อหา NC นะ ปอกอดภรรยาป้ายแดงไว้แนบอก คนตัวเล็กเอวบางที่สูงกว่าสามีนิดหน่อยนั้นน่ารัก น่าทนุถนอมอย่างมาก เซียวจ้านก็กอดสามีตอบ ใจเต้นตึกตัก คืนนี้ป๋อบอกว่าจะทำอย่างที่เหมือน ทำที่กองฟางคราวนั้น วันนั้นน่ะมีความสุขมาก แต่ว่าปอบอกว่าคืนนี้น่ะมันมีอะไรมากกว่าวันนั้น มันเป็นอย่างไรเนาะยิ่งคิดคนตัวเล็กก็ยิ่งตื่นเต้น มือหนาของอี้ป๋อวาดไปตามกรอบหน้าสวยที่นอนของคนที่นอนตะแคงหันหน้าเข้าหาตน แขนเดียว วางพาดเอวเขาไว้ รอยยิ้มที่แสนหวานกว่าหญิงใดที่เขาเคยพบ ปอจูบลงที่หน้าผากมนนั้นจ้านก็หลับตารับจูบ ปากนุ่มหยุ่นที่ประทับลงมาเนิ่นนาน แล้วก็ถอนออกจนเกิดเสียงดังจุ๊บจับเบาๆ จากนั้นคนร่างสูงก็ยกตัวขึ้น แล้วก็ทาบทับคนตัวบางเอาไว้ด้านบน เขาไล่จูบตั้งแต่แก้มเนียนลงมา จูบลงมาที่จมูก แล้วก็เลื่อนมาที่ริมฝีปาก ปากเล็กนั้นก็เผยอรับจูบอย่างรู้งาน ป๋อ เขาหายใจไม่ทัน จูบที่เนิ่นนานทำเอาคนตัวเล็กหอบเหนื่อย ยี่ป๋อก็ยิ้ม แล้วก็เลื่อนริมฝีปากลงมาที่คอแทน จากนั้น บทรักมันก็เริ่มไปเรื่อยๆ เขาเริ่มถอดเสื้อผ้าอีกคนออก จนเหลือปราการด่านสุดท้าย จ้าน คอยสิถอดนะ นายเขียวที่นั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน ได้ยินแว่วๆ โอ้ เสียนใหญ่มันคือสิต่ำเบิดคืนเนาะ ตายคักๆจ้านเอ้ย ตอนที่ 21 คนหลงเมีย รุ่งเช้าหลังเข้าหอของคู่รักข้าวใหม่ปลามัน เซียวจ้านนอนหลับสนิทอยู่บนเตียงนอน เพราะว่ารับศึกหนักหน่วงมาเมื่อคืน ส่วนปอสามีป้ายแดงนั่นก็ตื่นแต่เช้ากระปี้กระเป๋าแช่มชื่น ยายแจ่มกำลังเข้าครัวเตรียมอาหารอยู่กับแม่จัน เอ้าปอสิไปไสละลูก คอยสิไปเตรียมน้ำมาให้จานล้างหน้าครับ หืมอีหยังมันสิปานนั่นน้อจานมันบ่ได้เป็นง่อยเด้ แม่จันก็ยิ้มแซวลูกเขย ปอก็ยิ้มเขินเดินลงบันได ผ้าเช็ดหน้าสีขาว แปรงฟัน ขันน้ำถูกจัดวางไว้รอภรรยาตื่น ซึ่งตะวันสายโด่งก็ยังไม่ลุกมาจากที่นอน จานเป็นหยังก็ยังบ่ลุก มันบ่สำบายบ่ เดี๋ยวข่อยไปเบิ่งก่อน ยี่ปอเข้าห้องไปเบาๆ เพราะว่ากลัวภรรยาจะตื่น มือหนาเอื้อมไปแตะหน้าผากเบาๆ โอ้ ตัวฮ้อน นี่เจ้าเป็นไข้ ยี่ปอร้อนใจ ภรรยาเขาจับไข้เสียแล้ว เอามือเล็กมากุมไว้แล้วก็บีบเบาๆ จ้าน ตื่นก่อน คนตัวเล็กครางอืออาในลำคอเล็กน้อยขยับตัวตื่นแต่ไม่ลืมตา เจ้าเป็นไข้ตื่นมากินข้าวเร็วสิได้กินยา ไม่ เซียวจ้านงอแงไม่ยอมลุก ยี่ปอจึงออกจากห้องไปเตรียมน้ำกับผ้าสะอาดเข้ามา มันสิเย็นจักหน่อยเด้อ กระซิบบอกภรรยาเบาๆแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำเช็ดไปตามใบหน้าซอกคอ แขนแล้วก็ร่างกายของเซียวจ้าน อีกคนก็ดิ้นหนีไม่ให้ความร่วมมือ หนาว อย่า เขาหนาว เซียวจ้านบ่นเงืมงำดึงแขนออกแล้วก็พลิกตัวหนี ยี่ป๋อก็หยุดเช็ด ปากหนานั้นก้มลงไปหอมแก้มภรรยาหน้าหวานเบาๆ เสียงนุ่มหนากระซิบข้างๆหู จ้าน เจ้าอย่าดื้อ ถ้าเจ้าบ่ยอมให้เช็ดตัวนะ ข่อยสิเฮ็ดอย่างอื่นแล้วนะ จะทำอะไร คนตัวบางนั่นลืมตาแล้วก็ทำหน้างอใส่สามี แล้วก็เห็นรอยยิ้มร้ายๆของเขา สุดท้ายก็ยินยอมให้เช็ดตัวแต่โดยดี เจ้าเจ็บหลายบ่ ขอโทษนะ จะขอโทษทำไม กะเจ้าไข้ก็เพราะว่าคอย มันไม่เกี่ยวกันหรอกมั้ง เซียวจ้านอมยิ้มแล้วก็หันหน้าไปทางอื่น ไม่รู้ว่าเพราะพิษไข้หรือว่าความเขินอายที่ทำให้ใบหน้านั้นร้อนแดงขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด เจ้าหิวบ่ หิวสิ นี่มันกี่โมงแล้วอ่ะ ถ้างั้นเจ้ารอก่อนเด้อ เดี๋ยวข่อยสิเอาข้าวมาให้กิน ป๋อไม่ต้อง เดี๋ยวเขาออกไปกินเอง เจ้าไหวเหรอ ไหว เขาไหว เขาไม่ได้เป็นอะไรมาก โอ๊ย ระวังที่ขยับค่อยๆ คนตัวเล็กทำท่าลุกนั่งก็ร้องเจ็บ เมื่อก้นกระแทกที่นอนทำเอาอี้ป๋อเข้ามาประคอง แล้วก็หน้าถอดสีด้วยความเป็นห่วง ป๋อไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเขาค่อยๆไปก็ได้ เดี๋ยวถ้าเอาข้าวมาให้เขากินบนเตียงเนี่ย คนอื่นจะว่าเขาเป็นง่อยนะ ครับ ถ้างั้นเจ้าก็ล้างหน้าแต่งตัว ออกไปกินข้าวนะ ครับ สองคนนั้นยิ้มให้กันอย่างอบอุ่นแล้วก็พากันออกไปพบคนในบ้านที่ตั้งตารออยู่นานแล้ว เซียวจ้านเดินย่องเบาๆออกมาจากห้อง เจอยายแจม เป็นจังไดมานั่งนี่มา เป็นไข้แล้วลูก ครับยาย แต่ว่าเช็ดตัวแล้วก็เริ่มเบาแล้ว เป็นไข้ได้จังไดเป็นหยังคือจังไข้ จ้านก็ไม่รู้สงสัย เสียนสิตำแห้งโพด น้าเขียวพูดออกมาแบบนั้น จ้านก็ตาเขียวใส่น้าของปอที่นั่งเล่นใต้ถุนบ้านแล้วก็พูดเรื่องน่าอายแบบนั้นแต่เช้า ฝั่งอี้ปอก็ตักข้าวตักแกงให้ภรรยา พามาทานข้าวก็แทบจะป้อนให้ ถ้าไม่ห้ามไว้ก็คงทำไปแล้ว จนคนในบ้านนั่งขำขันกันใหญ่กับท่าทางเห่อเมียของอี้ปอ คนที่เคยปากดีด่ากันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เปลี่ยนไปราวกับคนละคน นี่แหละนะเขาว่าคนหลงเมียมันเป็นอย่างนี้นี่เอง